อีบัวกับไอขวัญตอนที่10บัวมาเก็บเสื้อผ้าให้ขวัญเพราะขวัญต้องมาดูแลควายที่บ้าน3 วันทำแบบนี้แสดงว่าเป็นห่วงเป็นใยผัวขวัญยิ้มไม่หุบขวัญมาคุยกับผู้ใหญ่ชัดให้ประกาศเตือนชาวบ้านว่ามีโรคระบาดในควายไข้ขาเอเข็งไอขวัญก็โชว์ skill รู้หมดอย่างกับอยู่กรมปศุสัตว์ ผู้ใหญ่ชัดยังอึ้งไอขวัญรู้เยอะขนาดนี้ทำไมไม่ไปรับข้าราชการ แต่ขวัญก็อยากจะอยู่แบบนี้ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย นางบัวควายไอขวัญดีขึ้นแล้วขวัญได้กลับบ้านสักทีจะได้อยู่กับเมียครอบครัวกลับมามีความสุข ไม่ทันไรพอเฒ่าแก่บุญรู้เรื่องที่ขวัญเอาควายไปตั้งเป็นชื่อลูกสาว ก็ไม่พ้นโดนบ่นวุ่นวายกันแต่เช้า แต่บัวก็ไม่ถือสาตัดมาที่โรงสีการทำงานทุกคนจะมีความสุขกับการที่ขวัญมาเป็นหัวหน้าดูแล เรื่องราวร้ายได้หมดแต่ยังมีภารกิจที่ผู้ใหญ่ชัดกับเฒ่าแก่บุญพยายามตามสืบว่าใครเป็นนายทุน แถมชาวบ้านก็เริ่มคิดว่าจะขายที่ดิน ขวัญคิดจะตั้งสหกรณ์แต่ผู้ใหญ่ชัดห้ามความคิดอวกรเพราะสมัยก่อนเคยจัดตั้งสหกรณ์แต่เฒ่าแก่บุญมีปัญหากับลุงเข้ม ลุงเข้มจึงโน้มน้าวชาวบ้านออกจากกลุ่มจนหมดแต่จริงแล้วเฒ่าแก่บุญแค่ทำไปตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดแต่ลุงเข้มไม่เข้าใจจึงคิดว่า2คนนี้จะโกงชาวบ้านจึงพลอยไม่ถูกกัน ไอ้ขวัญรู้เรื่องที่เทพตามจีบ เอเกวออยู่จึงให้เรืองอตามไปขัดขวางตัดมาที่ขวัญยังไม่เลิกคิดที่จะจัดตั้งสหกรณ์เลยเสนอชื่อเทพเป็นตัวตั้งตัวตีชาวบ้านน่าจะเชื่อถือมากกว่าขวัญ ถึงขวัญจะไม่ได้หน้าแต่อย่างน้อยชาวบ้านก็ได้รับผลประโยชน์บัวมองขวัญดีมากขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นผู้ใหญ่ชัดมาประกาศให้ชาวบ้านรู้ว่าจะจัดสหกรณ์เพื่อมีอำนาจในการต่อรองการซื้อการขายแบบเป็นระบบ ชาวบ้านก็ยังไม่เห็นด้วยเพราะอดีตเคยทำแล้วล้มเหลว ลุงเข้มมาก็ยิ่งใส่ไฟชาวบ้าน ขวัญก็ช่วยพูดกับชาวบ้านจนเริ่มรู้สึกคล้อยตามแต่เรื่องของป้าเอเอจมที่เคยกู้เงิน สหกรณ์แต่ไม่มีเงินมาจ่ายถูกตามหนีจนป้าเอเอจมไม่มีเงินกินข้าวเรื่องนี้ยังติดตาชาวบ้านหลายๆคนเทพยินดีดูแลเรื่องนี้สิ่งให้ทุกคนไม่ให้ใครโดนเอาเปรียบเหมือนการเจรจาจะไม่เป็นผลบัวจึงใช้ไม้ตายถ้าใครสมัครสมาชิกวันนี้จะลดเงินต้นที่เคยติดเฒ่าแก่บุญให้ ไม่ถามเฒ่าแก่บุญสักคำแต่เฒ่าแก่บุญก็ไม่ได้ปฏิเสธชาวบ้านพากันดีใจแต่ขวัญกลับต้องมีปัญหากับพ่อเข้มที่ไม่เห็นด้วยกับการตั้งสหกรณ์ทุกคนมาเลี้ยงฉลองให้กับความสำเร็จ เช้าวันรุ่งขึ้น บัวขอให้ขวัญพาไปชมสวนแต่กลับพบว่าปลาที่เลี้ยงอวอในนาตายเกลี้ยง ไอ้ขวัญรู้สาเหตุว่าปลาตายเพราะไฟช็อต ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้เพื่อขัดขวางการตั้งสหกรณ์แน่เลย แล้วจะเป็นใครกันติดตามตอนต่อไป